ชิบหายแล้วเอาติดไม่เมื่อไม่
มาละ
อาจจะต้องฝากโอติลงปืนอ่ะ
ใจเย็นนะไม้ใจเย็นนะไม้
เล่นแยกเลยเนี่ยแยกกันเลย
เออเห็นเพื่อนเล่นไม่ต้องเข้าก็ได้ มันตายไป
อย่าอย่าอย่าเพิ่งซ้ำตัวล้มนะเล่นตัวยืนไปก่อน
กดไปก่อนนะ
เต้นมาเลยอ๋อ
เต้นเต้นเล่นเล่นรอกับเพื่อนก็ได้
ผู้หญิงเขาถือปืนนะ
ชุบตรงรถไอ้นั่นน่ะ
เอามาจุ่มละ
มุมร้อยอยู่ซ้ายเรานะอย่าลืม ไปเลยไปไปเลยไปเข้าไป
เขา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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เขายังอยู่กระจายอยู่เลย
เจ็ดคน
ใครมาเพิ่มวะ
เราหรือเปล่าเราเราเรา
เราไม่เข้าวอ
เรา
ไม่ใช่เรา
เข้ามาเช็ค
เฮียเข้าหลังวง ไปดิปะเข้าเล่นเล่นเลยเล่นเลย
ไปดิปืน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมามา
ขวาตัวนึงปืนอะ
ล้มตัว
เฮียปืนปืนล้ม
ที่ล้มนะ หน่อย
เร็ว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 ย้ายปืนย้ายปืนตาย
เนี่ยตายตายไปแล้วตายไปแล้วตายไปแล้วตัวซ้ำมาตายไปแล้ว
โดนยิงกดอยู่นะโดนยิงกด
เฮ้ยพี่เวกโทษโทษ
อย่าอย่าอย่าต้องชุบอย่า
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรช่วยเพื่อนไป สวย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 เอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีกตีไปอีกตีเล่นไม่แดงไม่แดงตีไปอีก
ผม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 ออกให้ผมออกให้
ไปไป
เอาอ้อมนะพี่หมูพี่หมูซ้ายซ้ายพี่หมูซ้าย
อุ้ยใจเย็นดิไม้แต่
เรียบร้อยเรียบร้อย
นี่นี่สามเองเดี๋ยวสามเอง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อ๋อเหรอตายแล้วเหรอ
ซ้ำหน่อย
นี่นี่ สวยสวยสวยโอตีสวยมาก
เฮ้ย
เดี๋ยวซ้
โทษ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 
ช่วยช่วยเลย
ไอแดงซ้ำได้ปะ
ต้นต้นต้นไปสามต้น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 
ำ ลิตเติ้ลเกิดเอ้า ลิตเติ้ลซ้ำลิตเติ้ล
โดนขา
ตีไปเลย
ไม่เป็นไรพี่ลิตเติ้ลซ้ำไป
โดนโดนโดนเอฟโดนเอฟโดนเอฟ
ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลย
ไปเลยซ้ำไปเลย
ซ้ำไปเลย
เขาตายแล้วนี่ตายแล้วตายแล้ว
ตาย
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วสวยมากสวยมากสวยมาก
นะครับ
เข้าวอลด้วยเข้าวอลด้วย